พี่นีอ่ะเคยอยากถ่ายอะไร
ระวังรถเด้อ
มันมีมาสคอตด้วยนี่
เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นเจ้าพ่อเฮงเจีย
ซุนหงอคงเนี่ย ซุนหงอคงไม่ถ่ายซุนหงอคงเหรอ นี่ซุนหงอคง ซุนหงอคง โอ้ยดูดิโอ้โห นี่อ่ะซื้อมังกรไหมเนี่ย
อยากได้ อ่ะนี่ไงน้ำเต้า
ซื้อมังกร เต้าอะไรอีกมังกรอยู่ไหนมังกรฝากพี่แสบเนี่ย
ไปดูนะรถนั่น โอ้ยจะซื้อเปียอะไรก็ซื้อเนี่ยแล้วก็ไอ้ลูกดำๆเนี่ย
ซื้อเบียร์ที่นี่เลยเหรอ
ใช่ไงก็เนี่ยเขาทำอยู่ เย็นสะใจมากเลยดูขาทั้งผมลดหมดเลย
ใส่ใส่ชุดอย่างนี้หมด
เพราะฉันนึกว่ากลับโรงแรมก่อนแล้วค่อยมาเนาะ
เฮ้ย ไม่มีเหมือนกันมีเพื่อนมีเพื่อน
ต้องให้ใส่ถุงน่องฉันเพียว
มีเพื่อนมีเพื่อน
ซื้อน้ำเต้าไปฝาก พวกนั้นคนละอัน เอาแม่ซื้อน้ำเต้าไปไว้ที่ห้อง
รู้เลยว่าคนบ้านนอกมาเที่ยว <laughs> ดูจากการแต่งตัวรู้เลย
ก็จะมาว่าวันหลังเราห้ามดื้อผู้หลักผู้ใหญ่เขาว่าอะไรเราต้องเชื่อฟัง
เขาบอกว่าหนาวก็คือหนาว
ถ้าฉันอยากได้เสื้อหนาวฉันจะใส่ไปเซี่ยงไฮ้
เขาบอกว่าหนาวก็คือหนาวนะรู้เปล่าวันหลังอะ
ทำไมอ่ะ ไม่หนาววะ
หนาวดิ <laughs> เต็มตัว
ทำแม่หนาววะ โอ้โหว่าอืม
สาวแว่นสาวแว่นน่ารัก
มันลมอ่ะ มันจะได้กลับไปบอก
ที่นี่เขาเน้นเน้นจักรยานไฟฟ้ากันเหรอ
อืม เพราะเขาไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรเหมือนบ้านเรา โอ้ว่าเอง
เขาหนีเราแล้ว โหยหอมมากเลยแถวเนี้ย หอมอ่ะ <laughs> นอนได้ตลอดเวลา ดูดิมีกันหนาวด้วยอะ
มีพุทรา
กันหนาวดิ
อยากกิน
เป็นพลาสติกกันหนาว เวลาขี่แล้วมันจะไม่หนาวอ่ะ อุ้ย ของตั้งจริงเหรอ นี่มังกรเบลอ
โอ้โหผ้าพันคอก็ไม่เอามา ไหว เองจะได้ไฮโซเหมือนอยู่เมืองนอก
โอ้ยร้านเขาเปิดแบบอลังการมากเลยอะ เฮ้ยดูดิ
ก็เหมือนช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ เราเช่าแบบนี้
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
พลังสามัคคีกันเลย
ดูดิดูดิดูดิมีคนตรงกลางนั่งดูดิคนกลางนั่งเฉยเล้ยอะ
โอ
แค่นี้เหรอ แล้วก็วนกลับอ่ะ
จะไปออกประตูนู้นอะไรไม่รู้อะ
โอ้โห ไฟฟ้านี่หว่า
เอาอะไรอ่ะ
อืมเมืองเขาร่มรื่นมากอ่ะ ดูต้นไม้ดิ
ใช่เหรอ ไทยงวง
嗯，不是，这个南海大观音。
กวนอิม
奶奶มาไหว้กัน
ตอนนี้เราอยู่โรงแรมสี่ดาว และกำลังมีปัญหาเรื่อง ไฟติดติดดับดับ ไอตัวการ์ดเนี่ยมีปัญหาเนี่ย มันการ์ดเนี่ย เดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวมันก็ดับ ตอนนี้เขากำลัง ตามช่าง มาดู ตอนนี้ติดอยู่เนี่ย ปิดละ ตอนรอระหว่างรอ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนว่าข้างในเป็นไง เป็นห้องๆมีทั้งหมดแปดชั้น เปิดแฟลชว่า ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่ อืม ว้าว อืม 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 แล้ว อืม ไฟมาละเฮ้ย เปิดได้แค่นี้เหรอวะ อืม ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มนิดๆ มาหาอะไรกินข้างนอก
เป็นไงล่ะ โอ้โหเป็นไงชิมความหนาวมันเหมือนไหม
<laughs> โคตร โคตรหนาวอ่ะใส่ชุดกันหนาวสองตัว
มันหนาวมัน
ดูรอบๆ โอ้ โอ้ย มีทำไมต้องมีแบรนด์เนมแถวนี้ด้วย ลอนด้าโปโล แต่มันก็ มันก็มีแต่ห้างหรูๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เออเออ หนาว ถ่ายข้างหลัง
โลตัสปะ
โอ้
อะไรนะ
มีโลตัส
ถ้ามีโลตัสก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ต
ขับ มีขับการ์ดขับการ์ดใช้ได้ไหมที่เนี่ย
แม่เดินไปโลตัสไหน
เออ มีขับการ์ดใช้ได้ไหมเนี่ย
มันจะปิดแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่งไงเห็นป้ายนั่นน่ะเดินไป
เออ
ร้านคนละเมืองกัน